อยากจะรู้จริงๆเลย ความพยายามอยู่ที่ไหน
เครื่องซ่อมเครื่องซักผ้านะ
ความสำเร็จอยู่ที่ไหน โอ้โห เจอแต่ความลำบากทุลักทุเลจิบหายเลยแต่ละวัน
ช่าง
<laughs> ว้าวุ่นไปหมดแล้วเนี่ยแต่ละวันเนี่ย
ซ่อมเครื่องซักผ้า ไม่ต้องพึ่งรางครับ จบช่างกลมา จบช่างกลมานะครับ
ซ่อมทุกอย่างเลย
ซ่อมทุกอย่างสารพัดช่าง
ซ่อมทุกอย่าง
นี่ฮะ
ทหารนี่ซ่อมทุกอย่าง
อีกคนหนึ่งครับจบนี่จบด็อกเตอร์ครับ คนนี้นะครับ
ไอ้นี่โป
อันนี้อาจารย์ใหญ่นะครับจบด็อกเตอร์
โปเที่ยว
เกี่ยวกับสารพัดช่างนะครับ นี่นะครับ
นี่นี่นี่
นี่ครับขั้นต้นนะครับ
น่าจะอยู่นาน
ขาดนะครับ สายขาด
โอ้หอยเข้าไปนะ
นะครับ
ลองไปยกก่อน
สารพัดช่างนะครับซ่อมได้ทุกอย่างครับ
พูดถึงก็ไปกี่ปีแล้วหอยเข้าไปทำรัง
หัวเข้ามาทำรังครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งผมใช้งานได้นะครับ ครับเราจะมาดูนะครับช่าง ช่างใหญ่นะครับสารพัดช่างนะครับมาซ่อมเครื่องซักผ้าครับ นี่ครับอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ ครับตอนนี้ ไม่ต้องพึ่งรางครับได้เลยครับโอ้โห
ได้แล้วได้แล้ว
ช่างใหญ่ครับทำได้ครับ
โอ้
สารพัดช่าง
โหใหญ่โหใหญ่
นี่ครับ คนหนึ่งนี่จบโอ้โหเป็นอาจารย์ใหญ่ครับอีกคนหนึ่งครับสารพัดช่างครับตัดเย็บก็ได้ครับได้หมดนะครับ
บางหมด